เจอกู
ได้พวกไอ้เขมรที่มันก็เป็นผมสี่
มันลงไปแล้วเดียวล่ะแล้วมันลงไปแล้ว
เนี่ยมันกวนค่ะเมื่อวานมันถ่ายตีกับ ไทยตัวจากทหารเขาบอกว่า
เขาเลยสภาพ
แล้วเขาก็นี่ผมเหรอ
แต่สุดไทยมาเลยแหม
อ๋อ
แล้วเขาก็นุ่งกางเกงเดฟ
นัดกันก่อน แล้วก็ยืนทุกมุมแหมเวลามาถ่ายรูปคือเราหมด ยืนตรงนี้พอกันหลับเลยค่ะ
ทหารบอกว่าถ่ายรูปถ่ายได้แต่อย่าถ่ายไปทางนู้นนะถ่ายมานี่
เราไงเราก็ต้อง
แม่มันพากันลงไปแล้วนะ
หรือว่า เราก็อยู่บ้าน
เราอะมาเหมือน
เป็นฮอร์โมนด้วย
ตีปากมัน
ตั้งแต่
โอ้ยคือโหดแม่คือโหดจักปีแล้วครับเนี่ย แม่จักปีแล้วคือโหดแท้
65
ป้าด65
ได้หายอยู่ในโทรทัศน์ดูโทรทัศน์มันหาย
บ่มันทุบโทรทัศน์พังหรอบ่ก็ซั่น
ด่าแม่เมื่อวานก่อนอีอันนึงเขาว่า เขาเอาน้ำไปรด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 ทีนี้คนไทยว่าทำไมต้องมารดอะไรอย่างงี้เขาว่านี่ตัวไม่เก่งเป็นปะทุงสลัดสลัดแต่หดเก่งไหนมึงบ้าตอนนี้ด่าอยู่บ้าน ตาแกว่าด่าเขาอยู่บ้านแล้วเขาจะได้ยินว่ายายได้ยินไม่ได้ยินจะทางให้จะได้ด่า แต่หดเก่งในมึงเบิ้ง
แต่สองหดแรงเนี่ยให้ไงตอนนอน
จะสร้างเลย
ว่าหันแม่มาบ่ทันเขาเจ้าเขมรเข้ามา ล่ำอยู่หันว่าหันมาไหว้มาเหรียญของอะนะใส่ชุดไอ้โบราณโบราณมาดอก อยู่นี่อยู่ข้างๆ
บ่ได้ อีหนุ่มมึงมาบ่ทันถ้ามึงมาทันกูจะให้มึงรำแข่งกับมันเลย
ได้อยู่เสื้อดำ
เขามารำเมื่อเช้าเขาว่าเขามา
เสื้อดำของ
เบิกบนมียังแบบ
ผู้บ่าวเขมร
ถ้าอีหนุ่มมาท่านจะให้หนุ่มเขาไปรำ
แอปแอปพีเขา
เออ
ว่ามดเหรอ
ว่ามึงจะรำได้อ่อนตกกูบ่บ่
แอปพีเขาไปเลย
มึงสาวเขมรเขาก็สวยกันนะ
โอ้โหคนงามงามมีอยู่เลย
สวยก็สวยเขียวก็สวย
ส่วนมากคน
ก็มันเป็น
คนมากที่เขมรไหนงาม
เขมรยวน
เขมรยวน
มันพวก
บ่แม่นเขมรแท้
นี่บ่งาม
เขมรแท้บ่งามดอก
เขมรยวนมันงาม
เขมรยวน
พวกแต่งตัวดีจะมีตังค์นิดนึง จะมีตังค์
งั้นบ้านเขาไม่เห็นเดือด
แต่ว่า
เขมรแท้ๆมันถือ ขาล่างเผ่าพันธุ์จะเบิดแล้ว
บ้านเขาอยู่เขมรนี่เขาจะยกหลังคาคือกัน แล้วเขาบ่ได้ออกตัวบ้านคือบ้านเฮาเด้เนาะเขาจะเอาเสมอเลยเสมอกับเขา พากันไปไอ้
ใส่ใจเดี่ยวมาภาษาด้วย
ไป
พากันไป
พากันไปแล้วเขาเห็นบอกเขาว่าสมน้ำหนาบ่ไอ้ที่บอกไปเฮ็ด
พวกไปทอดปลาป่า
ไปทอดกฐิน
พากันไปทอดก
ไปทอดกฐินเอาไอ้ขนมเอาขนมเสียไปให้เป็นร้อยกิโล
เอา ไปเฮ็ดโยน
เอาไปเฮ็ดให้เขาเอาไปลงท่านให้มันไหมกินไม่แห้งแล้วมันกัดเฮา ไปปีก่อนอีก
เป็นปลาที่เป็นอย่างขา
ก็นั่นล่ะ พอเห็นแล้วฮะได้บุญนี่ได้บาปบ่กู แตงโมนุ่มแตงโมขนไปเป็น
แตงโม
เอาไปให้
เอาไปให้เขากินขนม
หลังว่ายายดิดอันที่อันแห่อ้อมโบสถ์เพิ่นเนาะ ขี่ไปแล้วเพิ่นเอาสาดหมกเพิ่นยายดิดว่าเอ้ามันอัน
ออมโบสถ์คนก็ยังมีกองขี่อยู่เลยเขมร
มันคือกวงอันกวงทางแต่ว่าสาด
โรงเรียน
เปิดขึ้นแล้วมัน
โรงเรียนยังบ่ได้เลยแม่โรงเรียนเพิ่น จะบอกคนรวยคนรวยอีหลีเด้
ที่เฮ็ดไปไงนายอำเภอแล้วพาเฮ็ดไปเนาะ
เออนายอำเภอพา
เฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดไอ้ กฐินไปทอดมีเงินบ่แม่นน้อยๆที่เป็นแสนๆเด้ เฮ็ดไป
ตอนนั้น
กันไป
หักเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ตอนนี้ก็พัก
หักไปเฮ็ดไป เฮ็ดไปแล้วแม่ บัดนี้แล้ว ลบ
เออนั่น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 ผมนั่น นั่นเสื้อดำแขนยาวนี่แหละพวกนี้แหละมากวนว่านคือปล่อยนี่แหละดูในโทรศัพท์
ของเราก็มีวัยรุ่นมารอแล้วเหมือนกันอยู่ตรงโน้น
ผมก็มีแหละ มากวนว่าน
มันควรน่ะพวกมึง ตาน้อยๆยางแดดปืนหนักปืนเลยอะ
10 กว่าปี
ครับเนาะ ลากลากจะไปไซทูจะไปไซทูขอเขาให้กินเลี้ยงเขา
สามคน
เกิดจากเด็กหน่อยที่สอง
เขายืนเขามีแต่เด็ก
ให้กินเนียนจะกินที่โดนสาดมันเราบ่เนียน ต่ำลงไปเรื่อยๆฝนตกมาเอารถออกมาเก็บบ่ได้
ไอตอนไปพากันขี่จักรยาน แข่งกันไปดีดีพอกันครับบ่มีผู้ใดขึ้นจักรยานได้เลยเอาขึ้นรถใหญ่หมด มันทีบรอดเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆเรามากลับมาเพจเฮามันขึ้นเรื่อยๆไอตอนลงไปเนี่ยวูดรถปิอัพบ่ทันจักรยานสักคนเลยวะ
โอ้ยฉันพอ
คืออะไร
ไปถ่ายรูปกับพี่ทหารก่อน คนอยู่ป้อมค่ะ
อ๋อเขาอยู่ป้อม
แฟนข้างนอก แฟนข้างนอก แกสุด ถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้แล้วทีนี้ เป็นนู่นหลังทำไง เราลงไปถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหม
ไหนตรงไหน แล้วเขาให้ไปไหมวะพี่ ไหนตรงเนี้ยอ่ะตรงนี้
ก็อะไรอย่างเงี้ยกล้วยกับบ่ต้องว่ายิงง่วงว่าจะ
กลัว สะบัดชายลงไปแล้ว
ไปแล้วตกเด้อ
เออมันชันนะบันไดตรงนั้นอ่ะ
นี่นี่เอากลับบ้านแล้ว
นี่ ได้หนึ่งช็อต
ตรงนี้นะคะที่เขาแบบ มีคน
เออมุมนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยนะ รูปไปนั่ง นี่ไอ้ตรงนี้
ขี้เกียจ
ไปไหมไปต่อไหม
ไปจบ
ปราสาทตะควาย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
กูไม่เคยไปเหมือนกัน
ไอ้ตรงที่เป็นเหมือนตลาดมั้งเขาปราสาทอะไรนะ
บ้านนั้นปราสาทอะไร
34 กิโลจับชีวิตไปเลยครับ34 กิโลจากนี่ไป
จากนี่ไป
ตาควายใช่แต่ว่าทางมันไม่ค่อยดีนะทางมันขรุขระมาก
แต่ว่างามเด้ปราสาทตาควายเห็นเขา
สวยสวย
ลงเบิ่ง
เพราะว่ามัน
สมบูรณ์
ปราสาท
ครับ
ปราสาทเมืองควนี่มันยังอยู่
รถเก๋งยากบอกเลยว่ายาก
สวยมาก
มีโอกาสเครื่อง
มันยังไม่ได้
พังได้ข้างล่าง
เป็นของเก่า
ใช่
ปราสาทที่ควาย
ปราสาทตาควายคือมัน
ปราสาทตาควาย34 กิโล
แต่ถามว่าไปได้ไหมมันไปได้
ใช่
ไปได้อยู่
ไปได้
แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเฉย
ว่าจะซื้อน้ำมาก็ลืมรอบหน้าจะซื้อน้ำมา
แต่ที่ทหารเขาถ่ายรูปในปราสาทมันเบิ่งนะ มันสวยสวยมากเลยมอสมันจะขึ้นตามหินตามอะไรเนี่ย
เขาให้เอานี้ไปแล้ว ไอ้ที่ ไม่เขาเรียกอะไร กองใส่เงินเลย
ตู้บริจาค
ตู้บริจาคนี้มันเอามา
อันนี้มา
14 ปีเลย
อันนี้มันเยอะไหม
ก็เห็นเลยว่า
อันนี้เยอะไหม
ก็เอานี้แล้ว
ไม่อันนี้ ถือว่าเยอะไหมแต่ว่าเมื่อวานเยอะกว่านี้
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ อ๋อ บอกว่าวันอาทิตย์คนดู
เป็นวันหยุด
วันอาทิตย์คนมา
นี่ใส่กระโปรงเหมือนกันเลย
ถูกเสียวมาก
บอกไปแต่นะ